มาซุ่มค่ะกูก็ได้มาถอนน้ำแม่สักน่าแ,แอบดอปดิ้นเค่ะกูก็นั้นนั่นเด้เป็นหน้าตาแอบของเขาในค่ะเนาะกดเข้ากว่าค่ะกูก็แล้วก็กดมาตีว่าแคดในค่ะนะ,ะกัมในมากกดตีถอนค่ะมาสือจำนวนเงินตีเดีถอนค่ะเนาะเมื่อไงเดี๋ยวมาถอนสามหมื่นค่ะศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะเนาะ สามหมื่นกดลิดพ้อยค่ะกดลิดพ้อยแทงกลัมค่ะเนาะว่ากดลิดพ้อยแทงกลัมค่ะกลัมในป้าขับ OTP ดังเบอร์โทรมาใส่ค่ะเนาะป้าขับ OTP ค่ะมาเยาค่ะกูก็หนึ่งเก้าห้าหกสองสี่เนี่ยค่ะนะหนึ่งเก้าห้าหก สองสี่นะคะกูก็ Google. มาติดถัดไปค่ะวอร์ซิลิปมาเย้าค่ะกูก็วอร์ซิลิบแนวทางดีนะอนนัยหักหน้าที่ภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะนะกูก็นะหักค่าภาษีเรียบร้อยค่ะกําไรย้อนกว่าด้วยดีนะแอปสินค้านะคะอันนี้จะเป็นหน้าตาแอปตั้งลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งเองเนีค่ะนะกูก็ Google. นะ กำเนิดขึ้นกัดด้วยดินนำแมทลูกค้ามาช้อปปิ้งเนี่ยค่ะกูก็อันเรื่องเลี้ยงๆเนี่ยเป็นนำแมทตั้งหมดดิลูกค้าเขามาช้อปปิ้งเองเนี่ยค่ะนะก,กูกันนะอันเจนเนี่ยค่ะเนาะกำิดเขาดิขึ้นย้อนกลับกัดด้วยดิในแอปธนาคารเนาะค่ะกูก็อ่ากัดด้วยค่ะเนาะอันนี้ได้เป็นเข้า <Okay, S 1> <ฮ>มานะแอปธนาคารเขายาวค่ะเนาะมาด้วยซ้ำแันค่ะมาเหลือเงินปีแน่นก็ไม่อยู่สามสิบสี่วัตก็ค่เนาะ ก็ไแม่หามาตัยเงินเอเามาเยเอาค่ก 23, าาคกะกูก็สองหมืามพันเก้ร้อยบาทคะแล้วก็นะสองหมนสามพัเก้าร้บาทค่ะกูก็ก๊าบมมาลีเยจ้อมกันค่ะนี่ค่ะเขามายเอาค่ะเนูก็ก็เนาะก๊าบกอดทอนที่ดูกันค่ะกูก็ ไห้วันนี้เป็นวันะคะแล้เอทเมาคัอีกค่ะันาแล้วไรเงินมากยาวค่ะกูก็พอดีไปมีกะหาล่าหลดมาเฮ็ดฟรีกันคันกูก็เนาะล่าหลดแอฟพี่ลงเทเวนพี่ขากลุ่มเฮ็ดฟรีไปหาเฮ็ดหูกันไปหาเฮ็ดกันคันกูก็นะ ยินโซมแอฟรอปดีๆอันไหนเป็นนึ่เนนมตรมันตั้งมัดต,ตั้งเซ็งไหนคะ่ะไมู่งค่ะ